And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Matchday ฮาเฮนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับสำหรับซีรีส์ Matchday ฮาเฮนะครับ คิดถึงกันหรือเปล่าก็เป็นเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะ Matchday เอาตรงๆสารภาพเลยนะ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ขอกลับมาเล่นแมนยูหน่อยครับ ขอหน่อย ID นี้ก็แทบจะไม่ได้จับเลยนะ เพราะฉะนั้นขอกลับมาเล่นเขาสักหน่อยนะ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจนะครับ โอ้โหเจอ 900 ครับ พลังม้า 900 ป่ะเนี่ย ID นี้ก็จะมีไอคอนกับฟีเจอร์ของแมนยูพอ สมควรแต่ก็ยังไม่ครบทุกคนนะ วันนี้ไฮไลท์เราจะอยู่ที่นี่เลยครับ เพื่อดอนนี่ <laughs> ใส่กรอบไปเลยครับ ดอนนี่แทนเฟส ไป นี่นะครับ แต่ AMF ต้องให้บูโน่นะ ลำหน้าครับ เอา เปิดมาแบบนี้ดักเลย เดวิดเบคแฮม ฟอรัน อ้าว แคมเบลเวอร์ครับ จ่ายลูกนี้ลาดซี่ ฉาบฉวยได้ดี แต่มาหนึ่งลูก โอ้ยเลอ <laughs>
Promising move that, good inroads into enemy territory, but
เฮ้ย โอ้โหไคเวิร์ดบังอย่างดีเลย เฮ้ยลินเลิฟหลุดไปแล้ว แม็กควายเหลือนายคนเดียวนะครับ แม็กควาย โอ้กัปตัน โดนตีเสมอเลยครับ โยฮันไครฟหรือว่าโยฮันครัฟ เฮ้ยลินเลิฟเฮ้ยเลิฟพี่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 เลิฟแม็กกี้โอ้โหพี่เลิฟกับแม็กกี้เรา โอ้โหพลาดเลยฮะ 2-1 โอกาสสุดท้ายของนายแล้วนะฟอร์ลันหูยกดเต็มหลอด
And that is the end of it.
โอ้ยแพ้เลยฮะมันนัด แรก
Right till the finish.
เปิดซิงฮะเจอ900แรงมาครับ ไม่เป็นไรช่างมันเราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ต่อเลยนัดที่2ไป เจอบาเยิร์นครับนัดที่2ก็ เหมือนเดิมครับเพื่อดอนนี่ <laughs> ขอโทษนะเฟสนะ <laughs> เราไม่ได้แบบไม่ชอบนายเป็นการส่วนตัวนะแต่ว่าเราเชียร์ดอนนี่นะตอนนี้
Considerable significance, great consequence in this part of the world.
ใจจริงก็อยากเล่น ทุกรอบนะ Matchday แต่ก็
Talking about this one for a while, and they have rolled up to it in fantastic numbers.
บางทีมันติดนู่น ติดนี่แล้วก็ จะเข้ามาเล่นสักนิดนึง 2-3 นัดก็
See roads outside the ground in the hour or two leading
มีเรื่อง นึงต้องทำเรื่องนี้ต้อง ทำเอ้ยโยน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 
has been bumper to bumper.
ไม่ถึงหรอก
The traffic has been extraordinary,
ติดพัน ติด
but the level of expectation is also very, very high.
ชุลมุนชุล เกไปก็ ลืมบ้างอะไรบ้างพอขาดหายไป
And these supporters
บางที ได้ทอง
who
Matchday เอาไป เปิดแพ็คก็
that does look a foul. Referee's given a free kick.
ยังไม่มีเป้าหมาย เท่าไหร่นะ เพราะว่ายังไม่มีไอคอนใหม่มานะ
Talking to, I think.
ก็มีครบ เยอะแล้วนะโอ้ดอนนี่ครับโดนเมสซี่เสียบ สู้ๆนะนายเป็นมืออาชีพอยู่แล้วครับดอนนี่ สู้ๆสู้ๆ สู้ต่อไป อันนี้หมายถึงในชีวิตจริงนะครับ ฟอร์ลันมงชงมาดอนนี่ <laughs> เอาคืนเมสซี่เต็มหน้าเลย
Cristiano Ronaldo.
<laughs>
Little doubt, that is a foul.
นี่ พี่เลิฟบอกเอาคืนให้อีกหนึ่งดอก
Well, that looks like a final warning.
<laughs> เสียบคืนให้ แม่
Still no card.
เตะอัด หน้าเมสซี่คืน <laughs> โรนัลโดบอกผมไม่เกี่ยว <laughs> ผมไม่เกี่ยว สนุกพอสกอร์ที่หลัง <laughs> 0-0ครับ อ้าวดักได้สวยครับบูโน่ แฟร์นันเดสแรดฟอร์ดโอ้ยไม่จับบอลแล้วครับ
Pavard, and it's Messi.
ดักไว้ ถ้าแมนยูมี รอยคีนแล้วมีตัวรับอีกสักคนหนึ่งเจ๋งเลยนะไอคอนอ้าว
He could be in here. It's Cristiano Ronaldo!
มันย้อนหลังไปแล้ว เอาละได้ตั้งตัวได้บุกหน่อยดอนนี่ชงหน่อย
Bruno Fernandes hoists it forward.
โอ้ยอ้าวอ้าว chip and run โอ้ยเต็มหน้าอีกแล้ว
Forward.
<laughs> ไม่ได้แกล้งนะเฮ้ยฟันมาเทนหลุด
Break here.
หลุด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 ครับเขาย้อนกลับย้อนกลับเบิร์นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม็กกี้แม็กกี้
Brilliant interception.
แก้ตัวหน่อยนัดที่แล้วนี่นายกับเลิฟนี่คือแบบพลาดบ่อยนะ พลาดบ่อย เอาวารานลง
Manchester United
ก็จะไม่ได้ buff นะครับ
failed to register a shot on target.
เพราะว่าในเกมมันยังไม่มีการย้ายตัวนักเตะนะวารานยังอยู่มาดริดอยู่เนี่ยก็
That's clear cut. It's a free kick.
เล่น full แมนยูก็ไม่ได้ buff นะ บางคนบอกว่าจะเล่น matchday ยังไงที่เป็นทีมของเราที่อยากได้โบนัสเยอะๆนะได้แต้มมาเยอะก็ต้องจัดทีมที่เราเลือกอะ่ะตอนนี้ผมเล่นแมนยูก็ต้องจัดนักเตะแมนยูมา
Pavard.
เยอะๆที่สุดนะครับโดยเฉพาะ feature กับ Legend Player หรือไอคอนนะครับเมสซี่ปั่น
Messi.
นะ
Oh, that is very close.
ยิ่งถ้าเกิดเราจัดฝั่งตรงข้ามที่มันเป็น
Messi really took control of that, which was exactly what the situation required.
home away แบบนี้เราก็จะได้โบนัสน้อย นะครับ นี่เป็นสาเหตุที่ส่วนหนึ่งเราก็ต้องทำ full team กันไว้นะครับ
Forward it goes.
ถ้าเล่นชนะ2นัดเนี่ย
And it's Maradona.
เล่นแค่2นัดก็พอนะฮะได้ 6,000 แต้มแบบ เต็มเลยนะได้ของขวัญเต็มหมดเลยนะครับ แต่ต้อง
And it's played forward.
ครบทีมนะครับ
Rashford.
เอาไปแล้วแลสซี่ข้างในมีฟอร์ลันนี่ เราใส่ซาลาอี้ให้กับนักเตะแมนยูดีกว่าครับฟอร์ลันนี่
Relief,
แอดซี่
finally.
แอดซิดไม่ใช่แอดซี่
About that.
<laughs> แลสซี่ครับ
I think they perfected that on the
แอดซิดให้กับฟอร์ลัน นี่
It took them seconds to get the ball from back to front.
สวยงาม
They really commit forward in numbers too.
ได้ประตูขึ้น นำปลดล็อก
It was all very well drilled.
อ้าวบูนี่
Manchester United take the lead.
<laughs> บูนี่ ดัก เป็นลูก ทุ่ม
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
อิเนียสตา มีคนแซว บอกว่าชาบี้ดึงดานี่อเวสกลับมาแล้วดึงอิเนียสตากลับมาด้วยเอาละเก็บบอลได้นะครับ
bang. Now it's Van Basten.
เสียบอีกแล้วเหรอชาบี้อลองโซไปแล้วครับฟอร์ลันนี่
Bruno Fernandes drives it forward.
โอ้โหโดนปูโย จับยาวจับยาวเสร็จแล้ว
Oh, that is asking for trouble.
แต่ว่า อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับ
The assistant referee has his flag raised for offside.
ดอนนี่ เติมสระอี้ให้กับเพื่อนๆหน่อยนะ 32 นาที ดักดักดัก
Davis.
ดักดักดักไม่ได้เว้ย ประคองไว้ประคองไว้
Goes out on the left now.
เดวิสมาเองโรนัลโดชี้ขอบอลแล้วครับวานบิสซาก้าดักอยู่แล้ววาน บิสซาก้าเอ้ยเอายังไงเดวิสโอ้ปั่นก้อยอีกแล้วครับ
He's left his man.
เขาจ่ายปั่นก้อยอีกแล้วเราโอ้ยิงเลยติดเสาเสาช่วยชีวิตครับเสานี่
It's out in the nick of time.
<laughs> เสาบอกผมไม่เกี่ยวอย่ามาเติมสาระอีให้ผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลิฟเลิฟลี่เลิฟลี่แม็กกี้เลิฟลี่
Robbery. Beckham.
เบคกี้โอ้ย
Just 5 minutes left until the break.
<laughs> เบคแคม เบคแคมเบคกี้ เบคแคมเบคกี้ดีกว่า
Hardly anything between the sides.
หลุดแล้วครับบูนี่
The score is 1-0.
หลุดไหม ลำหน้า
Not offside that time.
เบคกี้ เบคกี้เบคกี้เอาเบคกี้เบคกี้ดิเบคกี้เลยเหรอ นะอย่าหมั่นไส้กันนะครับผมก็ไปตามอารมณ์เลยครับ
Davis.
ดักได้ครับแรดซี่เสร็จเลยครับหลุดโอ้โหปูยี่ไม่ใช่ข้างเขาไม่เกี่ยวอ้าว
Getting there. Manchester United
โอ้ยมัน
back again.
ติดขัดยังไงไม่รู้
Pavard plays it forward.
มาราโดน่ายัดไปฟานบาเทน พลิกโอ้ยเลิฟลี่หลุดแล้วครับแม็กกี้แม็กกี้ซ้อนหน่อยแม็กกี้แม็กโอ้โหหลุดได้ไงวะน่ะเฮ้ย
Oh, it's his way through. Basten!
เฮ้ย
No mistake!
เลิฟลี่กับแม็กกี้เราหลุดได้ไง
Right on half-time!
เจอฟานเปอร์ซี่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ฟานบาเทน
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
ไปดูดิ3 คน เฮ้ย ภาพลวงตาหรือเปล่า มีบูโน่อีกคนหนึ่งนะครับบูนี่ โอ้โห ดูฮะแม็กกี้เข้าพวด เลิฟลี่ก็หลุด บูนี่ก็ตามมาช่วยโอ้โหเดเคอีก็เซฟไม่ทัน เสร็จฟานเปอร์ซี่เลยไม่ใช่ครับฟานบาเทน <laughs> หยอกหยอกนะใครอย่าหมั่นไส้ผมนะ
For half-time. So a very watchable game so far, and
จบ เกมครึ่งแรก ครับ 1-1
both.
ต่อครึ่งหลังครับ เราต้องอารมณ์ดีเข้าไว้ครับบางคนแบบว่าถึงจุดอิ่มแล้วนะผมพี่ผมทำยังไงดีไม่ให้ผมเลิกเล่นเกมนี้นะบางทีผมแบบเบื่อเกมก็ยังไม่อัปเดตสักทีนึงนะครับแล้วก็
Bayern Munich, second half started.
ลอง
Xabi Alonso.
หาอะไรทำไปนะ หาเล่นอะไรแปลกๆไปนะครับหรือไม่ก็ลองเล่นเกมอื่นไปบ้างนะครับสลับกันไปนะ
Van Basten.
ฟานเบอร์ซี่ไม่ใช่ครับฟานบาเทน ได้พลิกแล้วยิงฮะ
Just sails past the upright.
อย่างที่ผมบางทีก็ stream เล่นเกมนู้นเกมนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะ
Van Basten really produced a moment of magic.
ครับ ว่า
He knew the strike was pure.
คนที่เล่นเกมเดียวจะได้ไม่เบื่อนะจะได้ไม่เบื่อเปลี่ยนบรรยากาศไปมาบางทีเราทำอะไรบ่อยๆซ้ำๆนี่เป็นสาเหตุที่บางทีผมก็ หยุดเล่น Matchday ไปนานมากนะ นี่กลับมาเล่นนะโดยเฉพาะไอดีนี้เนี่ยแทบไม่ได้แตะเลย
Beckham. Bruno Fernandes.
บูนี่ไหลลูกนี้ฟอร์ลันนี่โอ้ยเจอลูกว่าคานครับ
Ball's come loose.
ติดคาน ได้หนึ่งๆแล้วเนี่ย ไหลสวยเลยครับแรดซี่ โอ้ติดมือขวาของโอลิเวอร์คานครับก็ยังได้เตะมุม
Beckham,
เบกกี้
opportunity to showcase his dead ball craft.
เบกกี้ เล่นลูกสูตรไม่ได้ปาดเข้าไปข้างในดีกว่า แถวสองมีครับวานบิซากี้ <laughs> เออนี่
Shot!
<laughs> เออวินนี่
Broken loose.
โอ้ยเรียกไม่ถูก ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่ง ครับ
He should have done better, and he knows it. Well, he doesn't need a second invitation, even from that range.
เล่นอะไรเป็นเด็กเหรอพูดอะไร เป็นเด็กนะแน่ก็ ผมก็อยากให้ทุกคนอารมณ์ดีนะไม่มี วัตถุประสงค์อื่นเลยครับ เบกกี้ครับเปิดปั่นเข้าไปโรนัลโดฝั่งเขามาช่วยรับครับแล้วจะโดนสวนเลยหรือเปล่าอ้าวอย่างดีเขาจ่ายไม่ดี วานบิซากี้
Bruno Fernandes.
บูนี่ โอ้โหโดนอินเนสตาเอาฟอร์รานี่ไปขโมยมาไม่ได้ ฉลับ
The pass he's looking for.
ดักไม่ได้ดักไม่ได้ โรนัลโดลงมาช่วยเกมรับนะครับ เหลืออีกประมาณ30นาที เบคแฮมดักได้แล้วครับเบกกี้ครับ มียกมือขอแล้วครับฟอร์รานี่แล้วตักสิครับ
It forward. Timely intervention.
ไม่ได้
Cleared without complication.
ปาดิซาก้ามงชงมาล็อบสัน ล็อบซี่แม็กกี้มา
Maguire.
เอ้ยอย่าเล่นตรงนั้นเดี๋ยวหลุด <laughs> เดี๋ยวโดนขโมย
Bruno Fernandes.
บูนี่ยัดไปฟอร์รานี่พลิกแล้วเข้าขวา
Goal! Manchester United!
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
And they get themselves in front!
นัดแรกแพ้ไปแล้ว นัดสองต้องชนะหน่อย
Jim, your thoughts?
ชนะหน่อยชนะหน่อย
It isn't rocket science, is it? You know, when you're defending, you react.
แอนดี้โคล่างนี้มี super sub นะครับ เอาละ เอาแอนดี้โคลงมาครับเผื่อจะ กด super sub ได้
So, time for changes on both sides, actually.
ฝั่งเขาก็ส่งเนย์มาร์ลงมานะครับ
Manchester United go into the lead.
มา ราโดน่าออกไปเบคแฮมลง มา
Look, he's the one everyone expected for the ball.
อ้าวฟานเดบี้ไม่ใช่ครับดอนนี่ไหลมาแล้ว <laughs> แอนดี้โคแล้ว
Through.
ซี่ อุตส่าห์แตะ
Oh, what a wonderful stop!
หลบเหลี่ยมโอลิเวอร์คานยิง เน้นๆที่เสาแรก
Rashford is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
ฟานเดบี้ครับ ไม่ใช่ฟานเดบี้ดอนนี่
A lovely little footballing moment.
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวคนเบื่อเดี๋ยวคนรำคาญครับซาลาอี้เนี่ย <laughs> ไม่ พูดแล้วไม่พูดแล้ว
Played it short.
วานบิซาก้าลูกสูตรแอนดี้โคโอ้โห
Try. The outcome could certainly have been different.
เฉียดเสาไปนิดเดียว
Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.
ได้ประตูหนึ่งนี่คือสบายใจนะครับ นำลูกเดียวนี่ยังแบบ ยังแยงอยู่นะ ยิ่งชนะเยอะนะก็จะได้แต้มเยอะนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเรามี
Pavard
full team แบบ
tries to get it forward quickly.
นี้นะฮะ featured player icon legend player นะ
Just needed to be better than that, and he knows it.
เอาละครับ ได้อีกลูกหนึ่ง ได้อีกลูกหนึ่ง
Van der Beek.
ได้ไหมได้ไหมแรดฟอร์ดไป วิโอ้ยจะชิปให้แล้วติดไปแค่ฝั่งนี้อ้าวสไลด์เหรอ
Maguire.
อ้าวสไลด์เหรอ อ้าวเข้าหัวล้อหรือเปล่าอ้าวโอ้ โอ้ยจะสไลด์รัวๆใจเย็นใจเย็นเล่นใจเย็น
Manchester United are clearly looking to kill this game off.
ลินเดเลิ ฟมงชง มาก่อน
It's keeping the ball away from the other end
ใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็นนะใจเย็นนะ อย่าเนาด้วยนะอย่าโมคะด้วยนะ <laughs> ดีเอาดีๆเอาดีๆ ผมก็ไม่ได้เล่นกวนอะไรนะเพราะว่าผมพูดอยู่เขาไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ
Van der Beek
แต่เขาได้ยินเสียงก็ว่าไปอย่างหนึ่งเฮ้ย
drives it forward. Bruno Fernandes.
เกือบหลุด ตอนนี้
Van der Beek.
ไหลมาบูโน่ไม่ถึงครับอ้าวขโมยอันนี้โคขโมย
Have it back and they can go again.
ง่ายๆสั้นๆมัน ฉุกละหุก
Manchester United
โอ้ยโยนเหรอ
probably could have killed things off, but they should be okay here.
ลินเลิฟม งเสยไปจะโยนให้วัยรุ่นปารีสนะครับ ทด3 นาที
Board shows there will be 3 extra minutes.
อ้าวสไลด์ดัก เบคแคมเราก็มี
Manchester United just have to run down the clock.
เมสซี่ โยนอีกแล้ว เราเคลียร์กับตันโอเคอย่าพลาดท้ายเกม ไปขออีกหนึ่งลูกได้ไหมขออีกหนึ่งลูกได้ไหมครับแรดฟอร์ดหลุดไปแล้วตั้งป้อมตุ้ม เฮ
The whistle has gone and it is all over.
้ ยไม่ได้ แถมครับ
Manchester United
นัดที่แล้วก็ได้โอกาส
by the odd goal.
เพย์สุดท้ายแบบนี้แต่ก็ยิงไม่ เข้า
Could have gone either way, but a win
โอเคนัดที่2ครับ 2-1 นะฮะก็เก็บใช้มาได้
Manchester United.
2 นัดครับ ได้ 2,800 แต้มครับ ไปต่อเลยครับรออะไร บาร์เซโลนา เฟซบอกว่าผมผิดอะไรครับพี่ <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> หยอกหยอก เอาละครับนัดสุดท้ายถ้าชนะนะ
The
ถ้าเสมอก็อาจจะได้ถึงนะฮะ 5,500 แต้มได้ทอง 100 อ้าวเฮ้ย
added to a really jovial, happy mood.
อันซูฟาติหลุดเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเลยเกือบ โอ้โหเริ่มต้นมาก็เกือบโดนเลย
So his contractual situation is sorted.
จังหวะเขี่ยแท้ๆเราเสีย
One less concern for the manager.
บอลไปครับ แลซี่พักตวัดมาไม่ได้
Rashford.
ตามผลงานด้วย ลินเลิฟเบคแคมดักสวย
Pass needed to be
บังเหลี่ยมไว้ไปบูโน่ แฟร์นันเดส
and he knows it.
โรนัลดินโญ่ครับอันซูฟาติ
And it's Luis Suarez.
ลุยซัวเรสไปให้กับเมสซี่เข้าซ้ายแล้วเมสซี่ไม่ยิงครับอันซูฟาติจับลูกนี้แล้วเด็กแค่อาร์โอ้โหลุงพี่เดไม่ไหวครับ โอ้โดนเลยครับหนึ่งลูก
Names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
ทำเป็นเล่นไปนะ <laughs> ทำเป็น เล่นไปแล้ว แพ้ขึ้นมาแล้วไม่รู้แต้มถึง
Habit of making their presence felt.
5,500 หรือเปล่าเสมอนี่อาจจะมีลุ้นครับแต่ถ้าแพ้นี่อาจน่าจะไม่
We are early stages. He struck once and he looks hungry for more.
ถึง เมสซี่ อันซู ฟาติ
That was a given.
กำลังใจมาแล้วฝั่ง นู้น
It always was. It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
เอาละ ดึงก่อนดึงก่อน ช้าๆ ไป
They knew,
เอาบอลมาเป็นฝั่งของเราก่อนให้เราได้ต่อบอลก่อนให้เขาต่อบอลบ่อยๆแล้วกำลังใจเขาจะมาฟอร์ลันไปวันทูหลุดหลุดสิครับ
and yet they didn't Manchester United.
ดอนนี่ เปิดสกอร์ได้แล้วครับดอนนี่
Manchester United are back on level terms.
ทำชิ่งมาสวย เกือบ ธงขึ้นด้วยนะครับจังหวะนี้
Van der Beek with the smoothest roll finish.
ได้มาหนึ่งลูกครับ
He is one very cool customer.
แล้วเป็น ของดอนนี่ด้วย ตอนนี้ไปเบรก
Peter, I can tell you that Was nothing short of a cold-blooded execution.
อยากให้ เขาลงเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกจริงๆเลยดอนนี่ผม
That has certainly made things interesting.
เอาใจช่วยเอาใจ ช่วย
Well, they just couldn't have responded
อ้าวเสร็จแล้วครับฟอร์รัน แรดฟอร์ดธง
better, Peter. Yeah, there's the old cliche about how teams can lose focus after scoring,
ไม่มี ธงมีสิ ไม่มีก็ไม่ทันนะ ประตูเขาออกมาแล้ว
but you still have to take your chances. Brilliant.
สนุกสนุกนะครับ Matchday ฮาเฮก็ เล่น ใน Matchday นะหาอะไรเล่นใน Matchday นะครับ วันนี้ก็คิดคอน เซปต์คือ
Gets wrestled off the ball.
เอาดอนนี่เพื่อดอนนี่อ่ะเพื่อดอนนี่นะครับ
Challenge, but well within the laws.
แต่อาจจะ ไม่ได้เล่นแบบตั้งใจปั้นเกินไปมาแล้วมาแล้วฟอร์รัน
Got away.
สลัดได้แล้วเปิดเข้าไปแรดฟอร์ดโขก ติดเซฟ โอ
That has certainly tested the keeper.
้ ย
Rashford simply didn't do anything wrong.
โขกลงพื้นติดเซฟครับยัง ได้เตะมุม
He was thwarted by brilliance.
เล่นลูกสูตรดีกว่า เออร์วิน
Played it short.
รับบอลเอาอันซูฟา ติสไลด์ไม่ได้แล้ว
Got a sight of goal here.
เปิด ฉลับฟอร์รันชงมาเออร์วิน ยิงยัดเลยเอาเตะมุมอีกที
Their attempt, just the wrong outcome.
ได้เตะมุมอีกครั้ง หนึ่งครับ
Well, he doesn't need a second invitation, even from that range.
ปาดเลยดีกว่า ลูกนี้ ปาดเข้าไปแรดฟอร์ดโฉบมาโอ้โหไม่ได้
The defence can get it clear.
เออร์วิน เก็บ รอจังหวะก่อนเดี๋ยวล้ำหน้า
Out to the left it goes.
คืนไปแค่ เออร์วินเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังสวนระวังสวน ระวังสวนถ้าสวนจากลูกเตะมุม
Always
นี่
back like that, always appreciated by the crowd.
มีลุ้นว่าจะ เสียเลยนะ
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing.
ยังไงซัวเรส ลินเลิฟพี่ เลิฟพี่เลิฟ ไปตอนนี้
But instead,
ตอนนี้จ่ายพลาด
he relishes the chance to dig in for his team.
หลุยส์ซัว เรสไป เมสซี่โอ้ซัวเรส เล่นกับเมสซี่ครั้งหนึ่งนะครับ
Well, that's clearly not what he wanted to do.
ซัวเรสนี่มัน full color บาซ่านี่นะ
Messi.
full color บาซ่านี่นะ เกือบเสร็จอันซูฟาติ แล้วก็มีหลุยส์ซัวเรสด้วยนะครับเฟรงกี้ดิยองเขาจะเป็น
Beckham.
full บาซ่านะจอร์ดี้อัลบ้าแล้วนี่ full บาซ่าเลยนี่นะ
Right through the middle.
ลองเล่แล้ว อุมติตี้
Very well to intervene.
ใช่ครับแต่ว่าจะมีหลุยส์ซัวเรส แต่คงไม่ได้สนใจ buff ในเกมนะหลุยส์ซัวเรสเป็นแอต
Lindelof
มาดริด
gets into the right position to intercept.
เอาบรรยากาศอะเล่นเอาบรรยากาศ
Van der Beek, scorer already in the game.
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ้ยหลุยส์ซัวเรส ธง ขึ้น
Suarez his flag offside.
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยสู้หน่อยสู้หน่อย come on come on boy แรดฟอร์ดเก็บเอ้ยได้ไหม โอ้โหโดนเดวิสอ๋อเดวิสไม่ใช่บา
Ball out
ซ่า ครับ <laughs> ก็เกื
Looks to thread it through. Wan-Bissaka does well there, alert.
อบฟูเกือบฟู เฮ้ยดอนนี่พลาดอีกแล้วครับโรนัลดินโญ่ ทดเจ็บ2นาทีอ้าวไปแคมดักได้สวย
Expecting a better ball than that.
ขออีกหนึ่งจังหวะขออีกหนึ่งครั้งขออีกหนึ่งลูก
Spotted the run, played it through.
แรดฟอร์ดไปเฟก ล็อกเข้ามา
He gets past his man.
แล้วโอ้หมุนโอ้โห จังหวะมันติดเท้า จบครึ่งแรกไปครับ 1-1
First 45 minutes are up. What it has been an even contest to 1.
พอได้พอได้ เสมอนะพอได้นะ
Anything you'd like to express on the first half?
เสมออาจจะถึง 5,500 แต้มนะครับ
Yeah, I think they'll be happy with that scoreline.
เป้าหมายแค่ 5,500 พอครับไม่ต้องถึง
I just hope the second half is as good as the first.
6,000 อ่ะ
It's been pulsating stuff.
5,500 ก็ได้คอย100ละ
Manchester United head into the dressing room after a half in which we've seen two goals, one each, and the game right on edge.
อ้าวเสร็จแล้ว ครับ พลิกพลิกพลิก หลบโรนัลดินโญ่ไปได้ ครับดอนนี่
So back from your break,
แทง ยัด
very little
อ้าวล้ำหน้าฟอรัน
Manchester United can feel really happy with themselves.
ล้ำไป 1-9 ครับ
The scoreline doesn't back it up, but they've played with urgency and purpose.
แทเซ เกน
Can't afford to lose patience in this second half.
เล่นสั้นๆครับอมดิตี้ลองเล่
They've got to persevere.
เบิร์นเข้าไป โรนัลดินโญ่ไปอันซูฟาติเบิร์นโอ้โหสวยครับหลุยส์โซเลสแตะลูกนี้แล้วยิงโอ้ยหลวงพี่แดงช่วยเซฟได้
Ronaldinho. Luis Suarez.
เอ้ยบางคนบอกว่าทำไมพี่ พากแปลกๆนะผมไม่ได้พากนะผมเล่นไปพูดไปนะฮะก็จะ
Wasn't easy. Suarez sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
เป็นการ caster แบบ นี้นะครับจะไม่เหมือนกับ การที่พาก VCL คือพากที่คน อื่นเล่นอาจจะ คนละ feeling กันนะครับมันจะคนละแนวกันนะ
Punch.
อันนี้คือแนว casting นะไม่ใช่แนวพากนะครับแนวใส่อารมณ์อ่ะต้องใส่อารมณ์นิดนึงแล้วเล่นเองอ่ะฟอร์รันไปแล้วแรดฟอร์ดหลุดครับ
Struck by. Needed a better pass there.
จุกจุกครับกล่องดวงใจ เอาชนความมาอีก อันซูปติยัดหลุยส์โซเลสพลิกได้เอ้ยเมสซี่มาแล้ว
Suarez. Messi.
ยิงอู้ยิงบด
Messi!
ยังติดปลายมือของ DKR เฮ้ยโดนบี้นะเนี่ยเรา
Denied brilliantly!
โดนบี้อยู่นะครับ
I thought the keeper did well to retrieve that.
เราจะผ่อน
They weren't all weak on that sort of situation, and he reacted very well then.
นะโดนบี้อยู่นะ สวยโอ้ย้อนหลังไม่สวยแล้วล่ะไม่สวยแล้วล่ะ <laughs> ไม่สวยแล้วเอ้ยเหมือนรู้งานรับสันมาดัก เฮ้ย
Rashford.
ได้มีช่องได้ชี้ตรงนั้นครับฟอร์รันคืนแรดซี่แรดฟอร์ดไปแรดฟอร์ดแตะหลบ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 พลิกเหลี่ยมแล้วยิง dipping shot เอ้ยปลดล็อก
Manchester United!
เฮ้ยดีใจเหมือนได้แชมป์นี่
There it is, the monkey off his back.
เกือบจะ ไม่ได้นะจังหวะแตะหลบ เหลี่ยมอย่างดีเหลี่ยมอย่าง
That really is quite fabulous.
ดีสวยติด dipping shot ด้วย
All his own doing.
เอาละ 2-1
That's always a great sight, you know, on a football pitch. Nimble footage, great balance, and a really cool head to finish.
โดนบทอยู่พักใหญ่ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว อ้ายโซเลสไม่เล่นบอลครับ
That kind of dribbling is really smart.
เก็บได้แล้วเก็บได้แล้วพลิก
Manchester United
ไปปั๊มมา
themselves into the lead.
ดอนนี่ สั้นๆครับไบ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
อาร์สอน <laughs> ลิ้นพันแล้ว
he's always the number one contender, and he's done it.
ลับโบลับโบลับ สันบูโน่ฟาร์นันเดสแล้ว แรงไปหน่อย
Ter Stegen can claim that.
เหลือประมาณ20นาที อ้าวเสร็จครับแบบนี้เสร็จเราเข้าทางเข้าทาง
Lindelof.
ปั้นใหม่ชงใหม่ไป ลับโบ บูโน่ฟาร์นันเดสไป
Bruno Fernandes. And here's Forlan.
ฟอร์รันพลิกอ้าวสวยนะครับดอนนี่หลุดนะครับดอนนี่หลุดดอนนี่ใจกว้างดังขุนเข่า ใจกว้างดังขุนเข่าครับไม่ยิงอะมุมนี้มันต้องจ่าย เอ้ยขอกอดหน่อยน้อง
Two up and threatening to pull clear.
เติมมาสวยฮะดอนนี่ฟานเบก
Well, you know, thinking about that,
เพื่อดอนนี่ครับเพื่อดอน
they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
นี่ นะเพื่อดอนนี่ เพื่อดอนนี่เพื่อดอนนี่
They really commit Forward in numbers too. It was all very well drilled.
3-1 ป้องกันให้ได้ป้องกันให้ได้อย่าให้ตีตื้นกระแทกเข้าไปสิเราหนากว่านะกัปตัน
Great build-up. It all deserved a better ending.
ต้องบุกต่อฮะต้องบุกต่อเนื่อง
Was created because of
ถ้าเราผ่อนเมื่อไหร่แล้ว
good, lively movement, which pretty much dictated the pass.
โมเมนตัมมัน จะ เป็นของเขาทันที เอ้ยไม่ถึงครับ
Titi
อุมติตี้โอ้ โหคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกโยนแล้วครับตอนนี้
to read it and intercepts. Forward it goes.
ชงคืนก่อนชงคืนก่อน ไปต่อไปต่อ
Lindelof.
เปิดต่อเปิดต่อเปิดบุก ต่อ
Van de Beek.
เปิดอันเตะเปิดอันเตะแลนฟอร์ดแลนฟอร์ดโล่งแบบนี้ตัวประกบไม่มียิงอีกหนึ่งลูกเอ้ยเห็นช่องแล้ว
Bruno Fernandes. Rashford. They are rampant!
เขาดันขึ้นสูงพอดีครับ
And the lead is 3!
หรือว่ามีชี้
It is surely done!
เอาแล้วครับ ปลดล็อกปลดล็อกที่เหลือก็ภาวนาอย่างเดียวครับว่าอย่ากดเนา
No space, no problem. You just cannot stop him.
<laughs> เหลือ 5นาทีอย่างเงี้ยโอ้ยต่อยอัด
Defence there,
เอ้ย
were
หลุดอีกแล้วไหมไม่หลุดไม่ หลุด
had it where they wanted, yet somehow
ย้อนมาก่อนย้อนมาก่อน
scored to score considerably.
แรดฟอร์ดโอ้โหลองเล่ขึ้นมา สูง
That's a foul.
ได้ฟาวครับเล่นเร็วเลย ลับโบไปเบคแฮม
It's Beckham.
ทางซ้ายมีเออร์วินมาแล้วเออร์วินแตะ โอ้ยสไลด์เหรอโอ้มุมนี้ขอปั่นหน่อยดิติดบล็อก
Ronaldinho plays it forward.
ซัวเรสนี่เบคแฮมไปขโมยมา ทด3นาทีครับซัวเรสอ้าวเป็น บอลของเรา
Board shows there will be 3 extra minutes.
ดอนนี่ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วตัวสำรองอะเล่นไปเลย เขาไม่น่าจะกดแล้วแหละครับแบบนี้แล้ว
Suarez clips one through.
ทด3นาทีอ้าวจานหมดเวลาการแข่งขันครับก็นัดที่3 เก็บชัยมา
What a match, what a comeback.
ได้ 4-1นะ ฮะก็ได้ช่วงท้ายๆนะครับต่อเนื่องกันไปนะครับ
That is how to respond to adversity. Truly deserving winners.
ถ้าแบบ นี้ก็ต้อง
So nothing take away from the win.
มีแค่ 3นัดเนี่ยนะครับจบแค่3
Oh, they approached this with a very
นัดนะครับ เล่นให้แค่มากกว่า900ก็พอครับ ได้ 3,000 แต้มนะฮะ ก็ โอเคครับถ้าแบบนี้ก็ จบที่นัดนี้นะครับ ถ้ามีฟูลทีมแบบนี้ถ้านัดแรกไม่แพ้เนี่ยชนะ2นัดก็พอนะครับแต่นัดแรกไปพลาดแพ้ไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ รับรางวัลเรียบร้อยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Provided the groundwork and it exploited an obvious central weakness.
Remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you a very good day.